フラってフラって何度も言わせるなんていう才能ずっと立ち向かって。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิว deck นะ ซึ่งวันนี้ deck ที่เราจะรีวิวก็คือ เด็คจูได E-Hero สิบ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นนับเป็นโวนะนี่ก็เป็นโวที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ซึ่งถือว่าออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ deck ของ E-Hero ซึ่งผมบอกเลยว่า deck เนี่ยเป็น deck ที่ครบครันแล้วก็มีของครบสำหรับการเล่นใน กฎของปัจจุบันมากเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่เริ่มเริ่มต้นใช่ไหมมันจะมีแบบแค่พิธีกรรมฟิวชั่นเริ่มมา Synchro Exceed Pendulum แล้วก็มา ลิงก์ซึ่งพอมีกฎลิงก์เข้ามาเนี่ยมันทำให้การเล่นหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไป แล้วก็มันมี Link Hero เข้ามาใช่ปะแต่ว่าทีเนี้ยมันยังไม่มี Link Hero ที่มันแบบแปลไทยแล้ว deck เนี่ยเป็น deck ที่เรียกได้ว่า น่าจะมี Link Hero ที่สำหรับใช้ในการทำ combo ของฮีโร่ค่อนข้างครบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ โอเค เริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปอธิบายเอฟเฟกต์การ์ดทีละใบ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นคลิปสอนจัด deck โดยใช้เฉพาะ deck นี้สาม deck นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า deck เนี้ย ใครที่ชอบฮีโร่ควรซื้อ deck นี้ ผมว่า คือถ้าเกิดใครยังไม่เคยซื้อนะ ซื้อสาม deck เลยจบใน deck นี้ แต่ถ้าเกิดใครเคยซื้อแล้วอาจจะซื้อสักสอง deck ก็โอเคนะ ผมว่าสอง deck โอเคเลย ถ้าเกิดใครเคยมีอยู่แล้วนะ หรือถ้าใครเพิ่งซื้อครั้งแรก และอยากเล่นฮีโร่แนะนำเลยนะครับ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สาม deck มาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นส่วนของลิงก์ก่อนนะครับ ผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลิงก์สามใบนี้ ต่อมาเป็นลิงก์สองนะครับ พวกลิงก์เนี่ยจะเป็น X Hero นะครับ ซึ่งเป็นการต่อ combo ที่ดีมากเลยนะ ดีสุดๆ เนี่ย คือลิงก์แทบจะครบมากเลยนะครับ ดูพวกนี้ พวกนี้จะมีเอฟเฟกต์ทั้งช่วย Search Monster ช่วยนำการ์ดฟิวชั่นหรือว่าเป็นพวกการ์ดเนี่ยแนวแนวเอฟ Mark Chain อะไรเงี้ยขึ้นมือได้แบบหรือว่า Destiny Fusion พวกเนี้ยก็ ไม่ใช่ Destiny Miracle Fusion นะครับ ก็สามารถเอาขึ้นมือได้ ต่อมานะครับส่วนของ Fusion นะ ตัวแรกนะครับ นกเซิงนะครับ ตัวนี้คืออาจจะเคยมีออกมาแล้วนะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าใบนี้เป็นใบที่โกงใบหนึ่งแล้วก็วัตถุดิบในการฟิวชั่นมาช่วงหนึ่งอ่ะเขาใช้ไปผสมกับ deck อื่นๆมากมายเลยนะ แต่ว่าก็ถ้าเกิดใครเล่นตาม banlist ก็อาจจะต้องปรับนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่เล่นตาม banlist ก็โอ้โหผมบอกเลยว่าเดือดมากใบนี้นะครับ โอเค ต่อมาคือส่วนใหญ่เป็นใบที่ค่อนข้างนิยมใช้นะผมจะเรียงขึ้นมาบนๆก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น Absolute Zero นะครับ ตัวนี้ M Hero ตัวนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่โกงนะครับ แล้วก็ คือถามว่าโกงมากไหมก็ไม่โกงมาก แต่ว่ามันช่วยกันฝ่ายตรงข้าม search การ์ดขึ้นมือได้นะใบนี้ แล้วก็ช่วย remove เคลียร์สุสานฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะใบนี้ แล้วก็ใบนี้ก็เป็นใบใหม่อีกใบหนึ่งนะครับ Wake Up Your E-Hero นะครับ ต่อมาอันนี้ก็เป็นตัวเก่านะครับ ผมไม่แน่ใจมัน Flaming Man หรือเปล่านะ อ่าใช่นะครับ Flaming Man Flame Shoot นะครับใบนี้ อาจจะเป็น art ใหม่นะผมไม่แน่ใจแต่ว่าคือ เหมือนมีชื่อว่า Flame Shoot มาด้วยก็เลยอาจจะเป็นชื่อของ ไม่เชิงว่า น่าจะเป็นการ์ดใหม่ <laughs> หรือเปล่าผมจำคือใบเนี้ย ถ้าเป็นใบที่ใบ เก่าๆที่ออกมาแล้วอาจจะไม่ได้เคย ใช้สักเท่าไหร่ก็เลยจำแต่เลเวลรู้สึกเลเวลมันไม่เยอะขนาดนี้นะอาจจะเป็นการ์ดใหม่นะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาอันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใบนี้ด้วยใบนี้ก็นิยมใช้นะครับโอเค ต่อมาส่วนของ monster ใน main deck นะครับเริ่มมาที่ใบแรกนะครับ monster ปกติก่อนนะ Neos นะครับต่อมาเป็น Neos เวอร์ชันที่สามารถเพิ่มพลังได้นะครับ เป็นเอ่อ Honest Neos นะครับแล้วก็เป็น Neos อีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งใบนี้เท่มากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์กันอีกทีคลิปหน้านะครับต่อมาเป็นส่วนของ D Hero ก็มีนะครับมีใบนี้มีใบนี้ใบนี้รู้สึกไม่แน่ใจใบนี้หรือเปล่านะที่ติด ban หรือสักใบหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ได้ตาม ban list เท่าไหร่นะช่วงนี้ต่อมาใบนี้ E Hero อีกใบหนึ่งที่น่าใช้นะครับ อ่า รู้สึกใบนี้จะชื่อว่า Star t o หรือสักอย่างนะอันนี้ไม่มีชื่อให้นะใบนี้เป็น art ใหม่นะครับก็สวยดีนะ ต่อมาใบนี้ก็นิยมมากเลยครับ V Hero ตัวนี้ต้องใส่ใน deck สำหรับ combo ทำฮีโร่นะครับต่อมาใบนี้ก็นิยมนะครับที่ใส่ใน deck เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะว่าใบไหนนิยมจริงหรือเปล่าในตอนจัด deck นะครับใบนี้ก็ใช้นะครับตอนจัด deck โอเคพวกนี้หลายๆใบอาจจะมีไปแล้วอ่าใบนี้ก็เป็นใบเก่าแต่เขาทำ art ใหม่นะครับ ต่อมาส่วนของฟิวชั่นนะครับการ์ดเวทนะก็จะมีฟิวชั่นนี้มี Miracle Fusion มีแบบ Destiny Fusion นะครับ อ่าแล้วก็มี Mark Chain นะครับให้มาครบมากเลยนะแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้นะแต่ว่าจะอะไรพอยเครื่องนึงอะไรพวกนี้นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับชื่อว่า For Forbidden Droplet นะครับเป็นนี้ดีมากเลยนะสำหรับน่าใส่ใน deck ฮีโร่มากเลยนะครับแล้วก็มี Call by the Grave มี Fluid Barrier นะครับพวกนี้ที่เอามาใช้เนี่ยคือพวกเนี้ยแถมมาให้ผมว่าดีมากเลยนะสามารถเอามาใส่ใน deck จัดได้ดีมากเลยส่วนกับดักอันนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่คุ้นนะว่าใบเก่าหรือใบใหม่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ฮีโร่จะเป็นแนวเอฟเฟกที่เน้นกับ monster แล้วก็ตั้งบอร์ดให้ monster เป็นตัวขัดซะมากกว่านะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการ์ดภายใน deck หนึ่งห้าหกเจ็ด นะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอธิบายเอฟเฟกทีละใบของการ์ดภายใน deck นะครับว่าจะมาดูกันนะว่ามันโหดมันแบบมันน่าเล่นขนาดไหนนะครับสำหรับ deck นี้แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ สอนจัด deck โดยใช้เฉพาะ deck เนี่ยสาม deck นะครับเพื่อไม่ให้เปลืองงบ deck อื่นมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย